พูดว่า
ตัวนี้เป็น อัดเม็ดหน้าแว่น6 นิ้วนะครับ3ลูกกลิ้งนะครับผม ออกเร็วจวดเลยครับผมทันใจนะครับ
ต้องใช้มอเตอร์กี่แรงคะ
มอเตอร์ขั้นต่ำ3แรงครับผม ออกเร็วมากนะครับ
เป็นรุ่นใหม่นะคะ
รุ่นใหม่ของโรงกลึงทรัพย์สำราญนะครับ
เป็นรุ่นใหม่ใช้ลูกกลิ้ง3ลูก
ท่านใดสนใจติดต่อมานะครับผม 0844715028 นะครับ
1 ชั่วโมงได้ประมาณ
หนึ่ง ดูกัน
ก็เมื่อกี้2 นาทีไง15 กิโลอ่ะ
รู้แต่ว่ามันเร็วมาก
ตักหางนะ2 นาทีโต ค่ะ
15 กิโลตรงนี้ครับ
ลงแล้ว5 กิโลนะคะ ตัวนี้วัสดุ15 กิโล นี่ค่ะลูกกลิ้งคือลูกกลิ้ง3ลูกนะคะ3ตัว วัสดุที่อัด น้ำหนัก15 กิโลใช้เวลา
2 นาที
2 นาทีนะคะ
แล้ว 1 ชั่วโมงมี60
สวยมาก มีตัวตัดเม็ดสั้นยาวได้ด้วย สวยค่ะ อัดเม็ดแน่น มีความร้อนในตัวใช่ไหมคะ
ต้องให้ยาว